สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเมนูมื้อเย็นนะคะ เป็นเนื้อติดมันผัดใบโหระพาค่ะ ผัดแบบแห้งๆหอมๆนะคะ รสจัดจ้านเผ็ดๆเลยค่ะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมเนื้อวัวนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นเนื้อชายโครงเหมือนเดิมค่ะ เนื้อตัวส่วนนี้นะคะ เขาจะติดมันกำลังดีนะคะ ไม่มากเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆหั่นเป็นตามขวางนะคะ ของลายเนื้อค่ะ วิธีนี้จะช่วยทำให้เนื้อของเราเนี่ยผัดออกมาแล้วไม่เหนียวนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ อย่าให้หนาจนเกินไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาโขลกพริกกันค่ะ มาม่าจะใช้เป็นพริกแห้ง แล้วก็เป็นพริกจินดานะคะ ทั้งเขียวและแดงผสมกันค่ะ แล้วก็กระเทียม จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ โขลกจนละเอียดค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางใส่น้ำมันพืชประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนำพริกกับกระเทียมของเราลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดจนพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ มาม่าก็จะใส่ใบมะกรูดฝอยลงไปค่ะ ที่มาม่าใส่มะกรูดลงไปก่อนแบบนี้แล้วผัดให้แห้งๆนะคะ เพราะว่ามาม่าชอบแบบกรอบๆค่ะ แล้วก็หอมๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสะดวกชอบแบบฉีกก็ใส่แบบฉีกนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมเนื้อวัวลงไปค่ะ แล้วก็ผัดจนกว่าเนื้อวัวของเราจะสุกประมาณ 90-80% นะคะ มาม่าจะผัดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่ไม่ใส่น้ำเลยนะคะ พอเนื้อวัวของเราเริ่มสุกดีแล้วค่ะ มาม่าก็จะมาปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่ซอสหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสค่ะ ก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอผัดและชิมรสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ใบโหระพาเติมลงไปค่ะ ผัดแบบเร็วๆแห้งๆนะคะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ ผัดจนกว่าใบโหระพาของเราจะสุกดีค่ะ ได้ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยดูน่าทานมากๆเลยค่ะ มาม่าชอบแบบสไตล์แห้งๆหอมๆนะคะ เผ็ดๆค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกกดไลค์ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆสายเนื้อนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ